สวัสดีครับ เรามาดูฟังฝึกกับครัวหนูกะต๋องกันครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอการทำเค้กแบบถ้วยฟอยล์มาดูกันครับ เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบก็จะมีแป้งเค้ก ไข่ไก่เบอร์0 SP ผงฟู น้ำมันรำข้าว น้ำดื่ม น้ำตาลทรายครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีผสมกันเลยนะครับ วิธีผสมนั้นเราจะเริ่มจากนำแป้งเค้กเอามาใส่ในโถครับ แป้งเค้กเราจะใช้ 200 กรัมครับ เทใส่ลงไปเลยครับ ต่อไปด้วยผงฟู 1 ช้อนชาครับ หลังจากนั้นน้ำตาลทราย 200 กรัมครับ เราก็จะคนให้ทั้ง 3 ส่วนนี้เข้ากันด้วยดีนะครับ ต่อไปเราจะทำการใส่ไข่ไก่ลงไปครับ หลังจากนั้นเราจะนำเข้าเครื่องตีแป้งเลยครับ เครื่องตีแป้งที่เราใช้จะเป็นแบบเครื่องตีเบเกอรี่นะครับ เราจะเริ่มตีด้วย speed ความเร็วต่ำนะครับ ในขั้นตอนการตีนั้นสามารถดูและทำตามเราได้เลยนะครับ เพราะว่าเราทำขั้นตอนการตีให้ละเอียดโดยไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่ฝึกทำสามารถที่จะทำตามขั้นตอนการตีของเราได้เลยนะครับ คุณจะได้แป้งที่มีรสชาติอร่อย และเค้กนั้นก็จะฟูและนุ่มอร่อยมากเลยครับ
มาเลย ให้ความคิดถึงนำพาพวกเราเพื่อนเอ๋ยกลับมาได้เลยมาสร้างสัมพันธ์ไมตรี รุ่นไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิคนดี เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ CIC 1 กุมภา 63 นี้ ลูก CIC เรามาพบกัน หากคุณคิดถึงเพื่อนคุณที่เคยห่างหาย
เบาความเร็วเครื่องตีครับ ต่อไปเราจะทำการใส่ SP ลงไปนะครับ ในการใส่ SP นั้นนะครับ เราจะทำการใส่ SP 1 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปนะครับ หลังจากใส่ SP เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการเพิ่มสปีดความเร็วของเครื่องตีเพิ่มขึ้นครับ หลังจากนี้นะครับก็ดูการตีต่อไปได้เลยนะครับ เมื่อใส่ SP เข้าไปสักพักนะครับ แป้งจะเริ่มขึ้นฟูเรื่อยๆนะครับ ก็ให้เราสังเกตและดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ
อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิคนดี เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ CIC 1 กุมภาพันธ์ 63 นี้ ลูก CIC เรามาพบกัน ก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาวชัยบาดาล ผ่านมาแสนนาน ลูกชัยบาดาล เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ชัยบาดาล 1 กุมภาพันธ์ 63ไม่นาน ลูกชัยบาดาล เรามาพบกัน 1 กุมภาพันธ์ 63ไม่นาน ชัยบาดาล เรามาพบกัน หากคุณคิดถึงวิทยาลัยแห่งนี้ ลองกลับมาสิมาพูดมาคุยมาพบกัน คุณจะได้รับความรักความผูกพัน เธอได้พบฉันฉันได้พบเธอเพื่อนเอ่ย หากคุณคิดถึงบ้านที่คุณเคยจากไป จะนานแค่ไหนจะใกล้จะไกลมาเลย ให้ความคิดถึงนำพาพวกเราเพื่อนเอ๋ย กลับมาได้เลยมาสร้างสัมพันธ์ไมตรี รุ่นไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิคนดี เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ CIC 1 กุมภา 63 นี้ ลูก CIC เรามาพบกัน
ผสมน้ำกับน้ำมันเข้ากันครับ น้ำเปล่ากับน้ำมันรำข้าวนะครับ ผสมรวมกันเลยครับ
จะสุขสบายจะร้ายดีไม่เอ่ย
หลังจากนั้นเราจะเบาเครื่องตีแป้งครับ
ดังวันวาน
แล้วจะนำน้ำเทใส่ลงไปเลยครับ
คงสุขใจเลย ฉันและเธอได้เจอกัน หากคุณคิดถึงคุณครูที่เคยสั่งสอน จะหนาวจะร้อนคุณครูจะเป็นเช่นไร
หลังจากใส่น้ำกับน้ำมันลงไปแล้วนะครับ
สอบถามข่าวคุณครูสบายดีไห
เราจะเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
ม มาไวๆฉัน
ประมาณเบอร์ 4 ครับ
รอพวกเราอยู่
ในขั้นตอนนี้นะครับก็สามารถดูเวลาและการตีตามที่เราตีได้เลยนะครับ เราไม่ได้ทำการตัดต่อคลิปเพื่อให้
ไหน ก็ไม่สำคัญ
ท่านผู้ชมที่สนใจทำนั้นสามารถทำตามได้เลยนะครับ
เราพี่น้องกัน ชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิคนดี เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ CIC 1 กุมภา
เบาเครื่องตีเพื่อตัดฟองอากาศนะครับ
63 นี้ ลูก CIC เรามา
สามารถดูการตัดฟองอากาศได้ตามคลิปเลยนะครับ
ก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาวชัยบาดาล ผ่านมาแสนนาน ลูกชัยบาดาล เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ชัยบาดาล 1 กุมภา 63ไม่นาน ลูกชัยบาดาล เรามาพบกัน 5 6 3ไม่นาน ชัยบาดาล เรา เรามา
หลังจากตัดฟองอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการปิดเครื่องแล้วนำโถแป้งออกมานะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะทำการแบ่งครึ่งแป้งเพื่อจะใช้ทำแป้งเป็น2สูตรนะครับ ก็คือในสูตรมะพร้าวใบเตยกับสูตรของสตรอเบอรี่นะครับ แต่เนื้อแป้งพื้นฐานนั้นเราใช้เป็นเนื้อแป้งเดียวกันนะครับ ต่อไปเราจะมาดูการเติมสีและกลิ่นนะครับ อันดับแรกก็คือเราจะเติมกลิ่นใบเตยนะครับ
พบกัน1 กุมภา 63ไม่นาน
เราจะเติมไปประมาณ1เศษ1/2ช้อนนะครับ
เรามา
2 เราจะใส่สีเขียวลงไปนะครับ เป็นสีเขียวแอปเปิลนะครับ ปริมาณเท่ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการคนแป้งเพื่อให้สีและกลิ่นนั้นเข้ากันได้ดีนะครับ เหตุผลที่เรานั้นไม่ทำการตีด้วยเครื่องตีในขั้นตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากเราตีแล้วนะครับ จะทำให้แป้งนั้นเกิดการยุบตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงทำการใช้ไม้พายคนเบาๆนะครับ เพื่อให้แป้งนั้นเข้ากันกับสีและกลิ่นได้ดีนะครับ เมื่อแป้งกับสีและกลิ่นเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการแต่งกลิ่นและสีในชุดแป้งชุดที่2นะครับ กลิ่นสตรอเบอรี่ลงไปนะครับ แล้วเราก็จะเติมสีสตรอเบอรี่ลงไปครับ ในขั้นตอนเหล่านี้นะครับ ท่านผู้ชมที่มีความสนใจทำขนมเค้กทำเพื่อขายหรือทำเพื่อรับประทานนะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ เพราะว่าสูตรที่เราใช้นั้นเป็นสูตรที่มีความอร่อยและเรานั้นทำขายให้กับลูกค้า หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการเทใส่ถ้วยฟอยล์นะครับ ซึ่งเรามีไซส์ให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นถ้วยสี่เหลี่ยม เราจะใส่ไป2สูตรก็คือสูตรของมะพร้าวใบเตย และสูตรของสตรอเบอรี่นะครับ เป็นเนื้อแป้ง2รสชาตินะครับ อันนี้ทั้งหนูกับต๋องเราก็จะช่วยกันใส่นะครับ ทั้งสองคน เมื่อใส่ปริมาณที่พอดีแล้วนะครับ ประมาณ3ช้อนนะครับ เราก็จะทำการเคาะนะครับ เพื่อไล่ฟองอากาศนะครับ ต้องเคาะนะครับ นี่คือเทคนิคในการทำขนมเค้กอย่างหนึ่งนะครับ จะต้องเคาะนะครับ จะได้แบบนี้ครับ เมื่อเราทำการหยอดแป้งใส่ถ้วยครบแล้วนะครับ เราจะนำเข้าเตาอบนะครับ อบด้วยไฟ 175 องศาเท่าเดิมนะครับ เวลา 25 ถึง 30 นาทีนะครับ เตาอบเรามีขนาดเล็กนะครับ เราอบได้แค่เตาเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องรอนะครับ เมื่อเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการครอบแป้งเค้กไว้นะครับ เพื่อระบายอากาศนะครับ ให้เค้กนั้นได้ระบายอากาศ ทำแบบนี้เลยนะครับ ทุกขั้นตอนถ้าคนที่หัดทำนะครับ หรือเริ่มต้นทำใหม่นะครับ สามารถทำตามเราได้ทุกขั้นตอนเลยนะครับ แล้วคุณจะทำได้อย่างสำเร็จนะครับ ไม่ต้องคิดว่าเป็นการเสียเวลาดูนะครับ เวลาที่เราดู นั้นมีประโยชน์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการใส่ครีม ในการใส่ครีมนะครับ สูตรครีม เราได้ทำคลิปสอนและแจกสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถไปตามดูคลิปได้นะครับ เราลดขั้นตอนการตีครีมลงเพื่อให้เวลานั้นไวยิ่งขึ้นนะครับ ไส้ที่1เสร็จต่อไปนะครับ เป็นไส้ที่2ก็คือไส้สตรอเบอรี่นะครับ ก็ใส่ลงไป ไส้สตรอเบอรี่ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้ยังทำไม่ทันนะครับ เมื่อใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการปิดฝากล่องและตกแต่ง ให้สวยงามนะครับ โดยติดสติกเกอร์นะครับ ครัวหนูกะต๋องนะครับ ลงไปในสติกเกอร์แบบนี้นะครับ หน้าตาขนมก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะเอาขนมเรานั้นมาจัดเบรกแบบนี้นะครับ จัดเบรกให้กับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่มาร่วมงาน แล้วก็เอาแจกให้กับเด็กๆ นักเรียนนักศึกษานะครับ ได้รับประทานนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook ครัวหนูกะต๋องนะครับ ถ้าหากใครถูกใจหรือชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ